แกโกงข้าเหรอ
แล้วมึงจะทำไม
บ้านนี้บ้านใคร
บ้านกู
บ้านแกออกจากบ้านแกไปซะเลยนะ แกพูดอะไรก็พูดได้แต่อย่ามาดูถูกกันข้าไม่ชอบ
หนวด
ทองอาทิตย์ทองอาทิตย์
ทองอาทิตย์อาทิตย์อะไร
อาทิตย์ทีชุบที แกอุ้มเด็กอยู่
เออ
มีไอ้โม่งมาตีแกแล้ว
ถูก
เอาเด็กไป
ใช่
เฮ้ยอะไรว่าเรื่องนี้มีไอ้โม่งด้วยเหรออะไรว่าเรื่องนี้มีไอ้โม่งด้วยเหรอข้าเหรอ
สงสัยมึงนี่ไง
อุ้ยข้าไม่เป็นแล้วไอ้โม่งนะ ข้าเป็นตลกอย่างเดียว
เป็นได้พระเอกก็เป็นได้
โอ้ข้ารู้แล้วนะ
หล่อๆอย่างมึงก็เป็นได้พระเอกเนี่ยหาหุ่นทรงก็ดูดีดีหว่า
เอ้ย แกจะมาจับมาอะไรข้าเนี่ย
มึงว่าไงโกง
ว่าแกโกง
ว่ากูโกงเออโกงแม่งเลย
อ้าว
อ่ะทำไมเล่า
อ้าวอีดอกดิล นิดหน่อยไล่กูออกจากบ้านโถ่ไอ้เจ้าของบ้านเนรคุณ
ไอ้เต่ากูนะเต่าแล้ว ไอ้เต่า มึงมาเหยียบกูทำไมเนี่ย
ก็ลองดูว่ามันจะวิ่งไหม
เฮ้ยไอ้ที่พ่อนี่คนไม่ใช่รถ หน้าตาเลิกลักเลิกลักมาเนี่ย
เลิกลักจิ
เป็นไงบ้างวะ
หนีเข้ามา
เออแล้วได้มาไหม
ฮะ
เด็กอะ
ได้
เออไอ้เต่า
ฮะ
สุดยอดเลยนี่หว่าเนี่ย
สุดยอดอยู่แล้ว
เออนี่โอ้ยไอ้เต่า
ฮะ
มึงดูนี่
ทำไม
เด็กตัวเท่านี้ มีสร้อยใส่กับเขาเส้นเบลอเลย
ก็มันลูกแม่พับ
มึงโตยังวัวยังควายนะไม่มีสักเส้นนะ
โอ้โหมึงตาลแกพูดอะไรก็พูดได้แต่อย่ามาดูถูกกันข้าไม่ชอบ
เนี่ยกูไม่ได้ดูถูกมึงแต่มึงเหนื่อยมากไหมเนี่ย
นี่ ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยอะไรวะน่ะหนวด
ทองอาทิตย์ทองอาทิตย์
ทองอาทิตย์อาทิตย์อะไร
อาทิตย์ทีชุบที
มึงนี่มันกระจอกเว้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเราฮะ
จะเป็นไรไปแล้วโอ้โหนี่ตา แม่จะโว้ ยายตอบนี่ท่าทางจะรักหลานเขามากกันเนาะ
มันยังไง
โอ้โหก็ฆ่าขวาลูกเขามาได้นะแม่จะโว้ยวิ่งยังกับรถบิ๊กไบค์
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
วิ่งยังกับรถมอเตอร์ไซค์พอฆ่าขวาหลานก็มาได้นะโอ้โหยายต่อมวิ่งตามหลังมาติดเลยข้าก็วิ่งหนียายต่อมก็วิ่งตามข้าก็วิ่งหนียายต่อมก็วิ่งตามข้าเห็นจวนตัวแล้วนะยายต่อมจะคว้าเสื้อได้ข้ากระโดดขึ้นรถสิบล้อยายต่อมวิ่งแซงรถสิบล้อไปเลยเป็นไง
เออ แกคงจะห่วงหลานแกมากแหละเอางี้ละกันไอ้เต่าต่อไปนี้นะมึงไม่ต้องซื้อทองอาทิตย์ใส่แล้วเดี๋ยวมึงเอาตังค์จากกูเนี่ยไปซื้อทองใส่ได้เลยแล้วสมัยนี้ทองแพงบาทละ50,000 กว่าแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ก็ดี ทองตั้ง50,000 บาทตั้ง50,000ได้ 3,000 จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย
เอาไปถึงเปลืองละเอา
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย
เออ
ผ่อนทองผ่อนทองจะแม่ว่าไง
ไป
ไม่ได้ยังไม่ได้ทอง
นี่ก่อนจะเอาทองเอามะม่วงไปก่อนเถอะมึงเอ้ย
ม่วงหรือกล้วย
เออ
กล้วยดิบกล้วยดิบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลให้กับน้องเต๋า
ครับ
เอาท่านใดนะครับที่ไปลืมกุญแจรถไว้ที่ห้องน้ำนะครับ มีคนเก็บได้มาฝากไว้แล้วนะครับฝากอยู่ที่หลวงป๊อกนี่นะครับ
มันเป็นไงวะไอ้เต่าฮะ
โอ้โหขอบคุณครับรางวัลมอบกับน้องเต๋าด้านหน้าเวที
ได้เลยครับ เหมือนจะลุกไม่ขึ้นแม่เอามาให้กิโลด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณเอาให้เด็กด้วยไงนะ ขอบคุณครับ ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ คุณตานั่งรอก่อนนะ
รอได้รอได้เต่า ไปเต่าไปอาบน้ำอาบท่าให้หายเหนื่อยและชื่นใจเดี๋ยวมึงออกมารับตังกู 3,000 แล้วไปซื้อทองได้เลย
เอามาเลยไม่ได้ไง
ไม่ได้กูไม่ชอบให้ตังคนตัวเหม็น
มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก
นี่กระตังอยู่ในกระเป๋ากูนี่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมึงอาบน้ำอาบท่าเสร็จออกมาแล้วมึงรับตังไปได้เลย
แกแน่ใจนะ
เออ
แกเตรียมตังค์ไว้เลยนะ มาอาบแป๊บเดียวเนี่ยขันเดียวก็ทั่วตัวแล้ว
โอ้โห เงียบลูกเงียบเงียบไปลองนะลูกนะบ่เงียบลูก เงียบ เงียบแกถ้าบอกเงียบ เอ้ยนี่ไอเด็กคนนี้มันมีวาสนานะเสียดายนะที่มันเกิดมาเป็นมารหัวใจของลูกสาวเรา ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ลูกสาวปรเตียของเราต้องไม่มีความสุขอย่างแน่นอนถ้าอย่างนั้นไอ้หนูอย่าหาว่าตาใจร้ายเลยตาขอชีวิตของมึงเถิดวะ
ผมเจ้าชีวิตเอง
อย่าอยู่เลย
และแล้วเฮ้ย
ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ ไอ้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  เฮ้ย ให้เรื่องนี้เมียมองได้ไงเนี่ย อะไรกัน ฉันจะฆ่าเด็กอยู่ๆมีไอ้โม่งมาจากไหนมารับเด็กจากมือฉันไป ในบ้านเราก็ไม่มีใครเนี่ยลูกสาวปรเตียงก็ไม่อยู่บ้าน ก็มีฉัน และก็ ไอ้เต๋า ไอ้เต๋าเว้ย ไอ้เต๋า อ้าว
ว่าไงคุณตา
ไปทำอะไรมาหอบแหกแหก
อาบน้ำอาบน้ำ
ฮะ อาบน้ำ ไหนกูไม่เห็นมึงเปียกเลย
ติดชุด
กูไม่เห็นมึงเปียกเลย
มันจะไม่เปียกได้ยังไงเล่ามันต้องหอมข้าไปอาบมาจริงๆโอ้โหแกไม่เชื่อไง
ที่มือมึงเนี่ย ไม่เชื่อนะ
ลองดมยังหอมสบู่โชกุพุสุโมโนกาตาลิ
มึงดมไม่ได้เหม็นเคี้ยวหึงเลย
ไม่จะโวยลืมอาบมือซะได้
ไอ้บ้าแม่ไอ้เตา
ฮะ
ไปไหนมา
ไปอาบน้ำมาสิ
เฮ้ยมองหน้าคุยเด้
อีตอนจ้วงขันนะมันเหนื่อยเหนื่อย
คุยกันแล้วก็มองหน้าเด้
ไปมองทำไมล่ะข้าไม่ได้มีเรื่องก็แกเนี่ย
<laughs> ไอ้เตายอมรับมาซะดีๆนะ
เรื่องอะไร
เมื่อกี้ไอ้โม่งคือมึงใช่ไหม
อ่ะ ทำไมแล้วแกไปเห็นอะไรฮะ
มึงมันน่าสงสัยที่สุดเนี่ย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ
ก็เมื่อครู่นี้นะ กูอุ้มเด็กอยู่ใช่ไหม
เออ
แล้วอยู่ๆเด็กมันร้อง
เออ
กูกำลังไขว่คว้าหานมหาต้มให้เด็กกิน
เออ
นะแล้วอยู่ๆเมียมองมาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่งเด็กจากมือกูไปอะเด้
แกอุ้มเด็กอยู่
เออ
มีไอ้โม่งมาตีแกแล้วแย่งเอาเด็กไป
ถูก ใช่
เฮ้ยอะไรว่าเรื่องนี้มีไอ้โม่งด้วยเหรอ
มึงก็สงสัยมันกูเนี่ยแหละ นี่ยอมรับมาดิ
และแก สงสัยข้าเหรอ
สงสัยมึงนี่ไง
อุ้ยข้าไม่เป็นแล้วไอ้โม่งนะ ข้าเป็นตลกอย่างเดียว
มึงก็เป็นได้พระเอกก็เป็นได้
โอ้ข้ารู้แล้วนะ
หล่อๆอย่างมึงก็เป็นได้พระเอกเนี่ยนะหาหุ่นโตก็ดูดีดีกว่า
เอ้ย แกจะมาจับมาอะไรข้าเนี่ย เอ๊ะไอ้คนนี้แปลกๆว่ะ
ยอมรับไปดิเว้ย
แกอย่ามาเฉยๆเรื่องอื่นเลยแกเอาตังค์มาดีกว่า
ตั้งอะไร
ก็ตังค์ไงที่แกจะจ้างที่แกจ้างข้าไง
อ่ะมันก็ใช่กูบอกให้มึงไปรับเด็กมาแล้วกูจะให้ตังค์มึง 3,000 แต่ตอนนี้เด็กไม่ได้อยู่ที่กูแล้วเด็กอยู่ที่เอโม่งมึงอยากได้ตังค์ไปเอาที่เอโม่งสิเว้ย
แกจะบ้าไงแล้วข้าจะไปเอากับตัวข้ายังไง
อ้าว นี่ไงไอ้เต่า
ถ้าแกไม่ให้ข้าและข้าจะไปเอาที่ใคร
เอาที่ใครกันเรื่องของมึงแต่ที่กูไม่มี
แกจะโกงข้าไง
มึงว่าใครโกง
ว่าแกโกง
ว่ากูโกงเออโกงแม่งเลย
อ้าว
อ้าวทำไมเล่า
อ้าวอีดอกดิล
ทำไม
หมายเป็นคนอย่างนี้
เอออย่างนี้มึงเรียกกูติดกะลาหัวเลยเหรอ
ทำไมล่ะก็ทำไมโกงอย่างแค่ 3,000 เนี่ยทำไมโกงกันได้
3,000ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย
ข้าทำงานสำเร็จไปแล้วเอาเด็กมาให้แกแล้ว แกต้องได้เงินค่า
ก็ใช่ตอนนี้นะเด็กไม่ได้อยู่ที่กูเด็กอยู่ที่เอโมงมึงอยากได้ตังค์เปล่าที่เอโมงสิโว้ย
เขาเรียกว่า ตอแหลเห็นเห็น
โกงเห็นเห็น
โกงเห็นเห็น ขุนตาลแกโกงข้าเหรอ
ทำไม
แกโกงข้าเหรอ
แล้วมึงจะทำไม
บ้านนี้บ้านใคร
บ้านกู
บ้านแกออกจากบ้านแกไปซะเลยนะ
ไอ้เต่ากูเจ้าของบ้านกูต้องไล่มึงออกจากบ้านออกจากบ้านกูไป
แกไล่เขาออกจากบ้าน
เออ
แกไล่ข้าแล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนก็เรื่องของมึง
เรื่องของกูกูอยู่กับมึงนี่แหละ
หน้าด้าน
บ้านนี้อาศัยกินอาศัยนอนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนิดหน่อยไล่กูออกจากบ้านโถ่ไอ้เจ้าของบ้านเนรคุณ
ไอ้เต่ากูต้องด่ามึงไอ้เนรคุณ
บ้านนี้กูไม่ได้อยู่ใครก็อย่าได้อยู่คืนนี้กูเผา
ฮะ จะเผาบ้านกู
เผาแม่งเลย
เอาเลยเชิญเลยไอ้เต่า
ไม่กลัวไง
ไม่กลัวนะ
ทำไม
แต่มึงบอกแล้วใช่ไหมมึงจะเผาบ้านกูเดี๋ยวกูไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาลงบันทึกประจำวันไว้หากคืนนี้บ้านกูถูกเผานั่นก็คือมึงไอ้เต่า
ป่วยการไปแจ้ง
กูจะแจ้ง
กูไม่มีน้ำมัน
มึงกันนะวันนี้มึงกับกูตัดขาดกันไปเลย
เจอกันนะเป็นศัตรูกันที่นั่น
ไปเลย